ไปข้างเดียวไรลูกเน,นี่ยก,ยกยูกูหวยว่ะอลูกไส้ลูกไส้ลูกไส้ว่าบริโภคคำซีบอกคือว่าป่วยเป็นา่าบอกอ่าหลังจากไปฮารับซ<า>ินคำีโตมากมือวานนี่บอกคำื่ามื่อ <laughs> อัปเดตในเรืองาร์บฮาบา์ซาอ์อ่าลสองในเรือ ดีเนาะทุกๆคนมื่อันนี้มาพวกผอก็เขาสินเคยเนาะส่องแบงค์แซนะนะแวน,น,นะนวเนาะมื่อวานเขากะว่ามีอย่างไรเนาะท่านผู้ชมเนาะเขากะเสดเท่าเอ่อเท่าดินน้ำคำแสงหวานหน้าเนาะเสีงหวานเพิ่นกันด้เมื่อหวานรุ่นเติมเลยเนาะน้องดัดกะนในเมื่อน้ำนังเนาะได้สีโทรไปเนาะอย่างนี้แล้วสีโทรไปเด่นน้ำเพิ่นนะเนาะหวานเพิ่นเป็นอยู่จังไหนนะเห็ดไหนไดอยู่นขะึ้นเมียขึ้มียแท้ขึ้นมาบุก บ่ม,มาบ่ม,มาปากซีบ่คือว่ามีแต่นา้องใวเอาสิโีอ่าหาไปได้เนาะทุกคนเนาะดสบายดีมาสบายดียดโอ้ยไง ยิ่มไดเด้นี่อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านแมนแมนโอ้เป็นอะไรให้หนังให้ตาได้เนาะอยู่บ้านคือกันอยู่บ้านคือกันโอ้เราไปจูงง้อกินหยาบ่ะูบแล้วยำแรกคนแรกมันแดดแดดนนี่เลาวกันนอนผองง้อ่ะเป็นอะไรเมื่อคืนมาเพราะคือมาไปมีไปมีแท้ จะว่าจะทมอยู่เป็นอะไรสถานการณ์ทางไหนโอ้สถานการณ์ทางนี้กันไปไหนมาไปไหนมาไหนขนาดจะมาไหนมั้งหรือว่าหรือว่ามาตะวันจากันหนาจะมาบมื่รเพราะว่ามันกะจุดเสียงมันกะแห้งนะนะทางนี้ก็แห้งคือกันโอ้มีหนวดมีเข่าสนั่นนอนในนี้เนาะอะไรยังครับอะหนวดเข่าสนั่นนอนในนี้เนา เป็นไก่ที่เป็นโจนแล้วนะ่นเลยเนี่ยยูวอร์ให้ราบาดนะเมืองนโมไฟรับอยู่บ่ทางนั้นไฟรับอยู่บ่์โค้าสีดำเนี่ยโอ้ทางนี้ไฟรับเลยหอนเป็นหอนโอเดรฟอ๋อตรงนีส่องนี้ซองนี้หัางยูวอร์ส่องนี้เรื่อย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 เ่อย่นนี้ผมคอยหูมาได้ แต่งกับพ่อมีีา่โอ้บริโทภคคำสีบอกคือว่าป่วยมันว่าบอกหลังจากไปหาวัคซีนคำสีโตมากมื่อวานนี่บอกมือซื่เมื่อวานหลังจากไปหาวัคซีนมาใส่่ันธรรมดาแล้วกูข้นนนั่อะไรไข่เป็นไข่ธรรมดาเเอออหมืนธรรมดาเลย นัดไปใส่นจะได้งันเบียงานใสเลยเออได้เดือไอได้เดือไปหั่นขนมห่ขนมซื้อขนมใส่เลยอ้มด้ไปใส่เวทบ่อสว่งนี่ไปอยู่ไปอยู่ยน่มังแรงไล ใส่เม็ดปะคอแบมันมันแดดนะยา่โยประคอคออมันแดดมันปวดใจใสเว็ดกบเลยนี่นี่ว่าซีภาพเอาสาลัตมันไปใส่เม็ดกบอัพเดตในเรื่องฮาบัพฮาบัพูเสาเออดวงสองในเรื่องเฮไปขั้นเดียอะไรรู้เนี่ยกูกูหวยว่าอ่ะ ลูกไส้ลูกไส้ลูกไส้วา่วาไมคอนเสิร์เขาะได้กินข้าวกินขาหังได้โอ้โหหังหนอกมีส่วงจองส่วอเสิร์ตหังเลยพอได้กินพอด้กินในยาแค่ไหนแน่ไหนเน่เร้อย่าวดเน่สา้าลูกไส้ยาัได้สิมานา่อัได้สิมาก ยามไหสิมาแหม่ก็สอบบเปล่าแท้โอ้ตกแจกสิเมื่ออันั้นก่อวิวโต๊กวิวโต๊กตกแจกสีเมื่อโอ้มวิวโต๊กยังสิเมื่อโต๊กดอกอยู่นะคำแซงน้อคือว่าแหม่อยู่ในคนดังสิต๊กไหนไหนอ้าวเอ้ยนั่น่ะ ย่งางย่างย่างมเยได้อัพชิปดอกซองนี่ยาน,นมาก่าเออไปไห้องยานม่สาับห้งเีนเหรอังเฮงเขาเาคนป่วยไปโรงอยู่้องเหียนัดญาณเด้อเหียงก็เอาคนป่วยไปโรงพยห้องเีนใช่ไหมัออหะะได้ี <c oughs> นนกับเอาเอาเขาไหวแถะวะห้องเหียนข่อยยังเฮงห้องเหียนข่อยห็นเขาเอาคน ทา้าฟก่อนคเ,นเียนเข้า <c oughs> นติดโควิดเดียไปลงยูงเฮียนเต็มเลย,ยลลเพียรคก็ไปลงคุงเียรมาไปห้าใสเบ็โกบ <c oughs> ห้าใสเบ็โกบฝาไม่ปนเ่ยหรอไอ้สุดวรริน <c oughs> <c oughs> ใจแคบเทียงใจแคบเทียงเอาคามฝากไปนะว่นี่บ่ได้บ่ได้อยูย่เพื่อนแถวอันนี้พี่บ่โอคาม,มาเลยโอ้คามเสร็จแล้วมิดหน่อเบื่องเบื่องบ้านเบื่องนี้มีดหนอ่อเงียบนี่แหละนยโ,<อ>โอ้มันมีคอนอยู่บ้านหนะักเครื่องเสียงลงแม่น่ะคำเสียงป่วนบ้านเนี่ย ออกออกรถใหม่อยู่ใส่ใส่ใส่โก้นในเด้อเด็ดถอกซดว่ะเอารถมาได้ครับเอารถใหม่เอารถใหม่ชีอ้วนไอหน่องยูทูบเบอร์เข้ามาผูกแค้นให้อยู่โอ้แคนรถแคนล่างอยู่แล้วได้ซดบนั่นอ่ะ ได้ดบ่นั่นรดเร็วโอ้สดรวดคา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 หังด้วยจังหวะหังตรงนี้ได้รถใหม่กับหัออหังเนี้ยออกโดนหมองโดนใหม่เนาะจังหวะนด้ทีมงานก็ไม่แต่ผูกูปวยผูไข้ก็สิไปปูแค้นหมดยเนาะวิกโควิดเน่นี่แค้นหมดเอ่าสำหรับในเรืองันสั่นเ้อ กินทอดที่เราเออโอเคอ่าหัางไหนกับฝากมาแน่จักเด็กจักหน่อยส่งเท้าส่ขขงเท้ากันหักแป้งกันจ้าจ้าจ้าท่สำหรับทีเทาอ่าอะไรโทรหาเป็นทีเนนดียบหอยเนาะแต่ว่าเขากะอะไรโทรถามข่าวตามข่าวดอกเอ้ยเพื่นน่ะไปข่าวเดียวได้ดุกนึงนลยทา่านผู้ชมเอ้ยได้ดุกนึงแล้ว เราถูหาคำสีรษหวานพี่น้ำเนาะกับมดสบายซ้ำแมบบไปซักวัคซีนมาเนาะกับผู้ที่ถือเครื่องไขวันเสารป่วย <c oughs> ก็ได้บริโทรหาเพคุอนเนาะ <c oughs> แล้วมือใหม่ยิ่งจะไม่เฮ็ดคลิปอ่าโทรหาคำสีรษหวานพี่เนาะ <c oughs> คอยๆไปตามสเต็ปเนี่ยนะผู้ชส้มไปอ่าสำหรับคลิปนี้การสิทดิขอลาทานผู้ชมไปก่นอนเนาะท่านใดที่เขามาขส้มคลิปพวกเฮากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ซองแบงก์แซนด์เอาในเด้อทุกๆคนที่เขามาขส้มคลิปนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แบงค์เซนแนลเนาะเาะดีเ๋ยวคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมไปให้มันทะลุถึงเป่าไม้เนาะกด Subscribe ให้อ่ะถ่ายสุดเนี่ยงานสิ่เดียกเอาเกาเข้า,ขา,ขามาสบายดีท่านผู้ชม